Cyber City
สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่มิ้งในช่วง Buyer's Guide นะครับ เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าตอนนี้เน็ตบุ๊กโดนแท็บเล็ตมาแย่งตลาดไปพอสมควร แต่ถึงกระนั้นก็ตามนะครับ ความแรงของเน็ตบุ๊กยังมีอยู่ครับ เพราะว่าหลายๆคนก็ยังมีความต้องการแล้วก็อยากจะซื้อเน็ตบุ๊กเพราะอะไรล่ะครับ ก็เพราะว่ามันเล็กบางเบาพกง่าย และที่สำคัญก็คือราคามันโดนใจมากๆเลย วันนี้พี่มิ้งจะพาน้องๆมารู้จักวิธีการเลือกซื้อเน็ตบุ๊กกันครับ อย่างแรกนะครับที่เราต้องดูกันก็คือเรื่องของ CPU แนะนำนะครับก็ควรจะเป็นของ Intel Atom 570 ซึ่งตัวนี้นะครับจะใช้งานทั่วไปได้ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงอันนี้ใช้ได้เลย แต่ถ้าเกิดเราบอกว่าต้องทำมัลติมีเดียหรือกราฟิกหนักๆเนี่ยแนะนำเลยนะครับว่าให้ใช้เป็นของ AMD Fusion จะดีกว่าครับ ส่วนต่อไปนะครับที่ต้องดูกันก็คือเรื่องของพอร์ตเชื่อมต่อข้อมูลต่างๆ ปัจจุบันนี้นะครับเขามีฟังก์ชันหรือว่าพอร์ตพิเศษที่เราเรียกว่า Sleep and Charge ตรงนี้มันเป็นยังไงก็คือมันจะช่วยทำให้เราสามารถชาร์จพลังงานของเน็ตบุ๊กแม้กระทั่งปิดเครื่องอยู่ ส่วนเวอร์ชันของตัว USB port นะครับแนะนำว่าควรจะเป็นเวอร์ชัน3 หรือพอร์ต USB 3 Bluetooth 3 ทั้งหมดนี้นะครับจะช่วยทำให้การเชื่อมต่อข้อมูลมันรวดเร็วมากยิ่งขึ้นครับ สิ่งต่อไปนะครับที่ต้องดูกันก็คือเรื่องของขนาดหน้าจอของเน็ตบุ๊กนะครับขนาดที่กำลังพอเหมาะเลยก็คือ 10 นิ้ว แต่ถ้าเกิด 10 นิ้วบอกว่ามันเล็กไปเนื่องจากมือเราใหญ่อาจจะพิมพ์คีย์บอร์ดไม่ค่อยสะดวกนักแนะนำว่ามาดูที่ขนาด 12 นิ้ว แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นแหละครับว่าขนาดที่มันใหญ่ขึ้นมันก็ต้องกินพลังงานมากขึ้นเปลืองแบตมากขึ้น เรื่องหน่วยความจำก็สำคัญนะครับเพราะว่าแรมที่เขาให้มากับเน็ตบุ๊กส่วนใหญ่จะอยู่ที่2 กิกแต่ถามว่าถ้าเกิด2 กิกเนี่ยมันทำงานพื้นฐานได้แล้วแต่เราอยากจะใช้พวกมัลติมีเดียอยากเล่นเกมหนักๆแนะนำว่ามาดูที่4 กิกจะเหมาะสมกว่าครับ สุดท้ายที่ต้องดูกันก็คือเรื่องของดีไซน์นะครับแต่ตรงนี้พี่มิ้งก็ขอฝากไว้นิดนึงนะครับว่าอย่าเลือกซื้อตามเพื่อนอย่าเลือกซื้อตามกระแสให้เน้นการใช้งานจะเหมาะสมมากที่สุดนะครับช่วงต่อไปยังมีรายละเอียดที่น่าสนใจอีกเยอะเลยนะครับพี่มิ้งขอลาไปก่อนแล้วก็สวัสดีครับ
Isuzu ร่วมกับแบรนด์แฟชั่นชั้นนำ Rip Curl ชวนเหล่าคนอินเทรนด์ร่วมกิจกรรมสุดมันใจกลางกรุงเทพในงาน All New Isuzu D-Max Presents Rip Curl Wake and Music Festival กลางงานพาร์คพารากอนใจกลางกรุงเทพเมื่อวันเสาร์ที่ 22 ตุลาคมที่ผ่านมา ภายในงานนั้นไม่ใช่เพียงเป็นการเปิดตัวสู่สาธารณะอย่างเป็นทางการของ Isuzu D-Max รุ่นใหม่หมด ที่มาโชว์ความล้ำสมัยอินเทรนด์ของนวัตกรรมรถปิกอัพแห่งอนาคตเท่านั้นนะครับ แต่ยังได้รวบรวมกิจกรรมความมันในทุกรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขัน wakeboard ระดับโลก ที่มาโชว์ลีลาผาดโผนเร้าใจกลางสระว่ายน้ำขนาดยักษ์ แฟชั่นสุดเซ็กซี่โดยสาวๆ Allure Magazine และพิธีกรคู่หูสุดขั้วภูมิกับเพชรจ้ามาพร้อมกับสาวๆ Isuzu Lady และกิจกรรมดีๆ Gift to the Max การบริจาคเงินสมทบทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนำทีมโดยพีเตอร์คอปเดเรนเดลเพียงบริจาคเงิน 100 บาท รับเสื้อยืด Isuzu พร้อมลายเซ็นศิลปินคนโปรด และถ่ายรูปเป็นที่ระลึก งานนี้ได้รับเงินบริจาคจากผู้ร่วมงานเป็นจำนวนมาก กิจกรรมมันๆแบบนี้พบได้อีกใน Cyber City อย่างแน่นอน Isuzu D-Max รุ่นใหม่หมด ปิกอัพสำหรับคนทั้งโลก และสุดท้ายเรากลับมาอยู่ความเป็นจริงกันครับ ในสถานการณ์ที่ทุกคนนั้นยังต้องประสบอยู่ในขณะนี้ ยังคงมีผู้ประสบภัยอีกมากนะครับ ทั้งในต่างจังหวัดและพื้นที่ในเขตกรุงเทพมหานครที่ยังคงต้องการความช่วยเหลืออยู่ มองโลกในอีกมุมหนึ่ง ถ้าน้ำท่วมครั้งนี้ทำให้คนไทยทั้งประเทศสามัคคีกันได้ ก็ถือเป็นเรื่องดีนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชม พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ